คำนี้ชี้ชะตาอนาคตคุณค่ะ นั่นก็คือการเลือกที่จะเป็นในบางสิ่งนั่นเองนะคะ คุณเคยสังเกตเห็นไหมคะว่าคนที่เขาสำเร็จยิ่งใหญ่นั้นนะคะ เขาจะมีแสงสว่างจากภายในค่ะ แล้วมีคนวิ่งกรูกันมาถ่ายรูปเขา รู้จักเขานะคะ แล้วรู้สึกชื่นชมเขา เขาเป็นไอดอลกับทุกคน แต่คนอีกจำนวนหนึ่งค่ะ เป็นคนกลุ่มหนึ่งจำนวนมากที่วิ่งเฮโลกันไปขอถ่ายภาพ และชื่นชมคนคนนี้เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเรานั้นจะเป็นผู้นำนะคะทางแสงสว่าง หรือเราจะเป็นเพียงแค่ผู้ตามที่คอยชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จน่ะเขาจะคิดถึงแต่ภาพของตัวเองนั้นที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ โดยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นคนธรรมดาคนนึงนะคะ ที่ไม่มีจุดยืนอะไรเลย และแน่นอนค่ะว่านี่คือกฎของธรรมชาติกฎของโลกใบนี้ค่ะว่า พลังมากมาย ทรัพยากรมากมาย มักหลั่งไหลมาหาคนที่เขานั้นทำอะไรเพื่อคนหมู่มากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามัวแต่ซ่อนตัวตนของเรานะคะ ออกมาทำ personal branding ค่ะ ในการที่จะทำให้เรานั้นมีตัวตน เอาตัวเราออกมาหน้ากล้องให้บ่อยที่สุด ให้ information ข้อมูลที่ดีที่สุด ทำธุรกิจความรู้ให้ดีที่สุด แล้วคุณจะเปลี่ยนโลกทั้งใบค่ะ อย่าคิดแค่เรื่องเล็กๆ แต่ให้คิดเรื่องใหญ่ๆค่ะว่า ทุกวันนี้ที่เราทำงาน หรือว่าทำอะไรแม้กระทั่งรอยยิ้มแต่งหน้ากินข้าว หรือว่าใส่เสื้อผ้าออกไปข้างนอกเนี่ย เราไม่ได้ทำเพื่อตัวของเราเองสักคนเดียวเมื่อไหร่นะคะ แต่เรานั้นกำลังทำภารกิจโลก เรากำลังทำให้โลกใบนี้ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหนึ่งคำชี้ชะตาคุณคือวันนี้คุณต้องตัดสินใจที่จะมีตัวตน คุณต้องตัดสินใจที่จะทำตัวเรานั้นให้มีมูลค่า ตัวเราเป็นคนที่มีมูลค่านะคะ ฉันมีค่าพันล้านค่ะ ว่าแต่ว่าวันนี้พวกคุณทุกคนเนี่ยมีค่าพันล้าน แล้วเราเนี่ยออกมาใช้คนละเท่าไหร่กันแล้วคะ เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ประหยัดนะคะ สร้างคุณค่าเพื่อคนหมู่มาก ออกมาสร้าง personal branding บนสื่อออนไลน์กันค่ะ และคุณจะค้นพบว่าชีวิตคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไปท้าทายมีความสุขสนุกสนานค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่รู้สึกว่าเราก็น่าจะออกมาทำอะไรบางอย่างแล้วนะ จงผลักดันมันออกมาค่ะ ทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดนิ่งค่ะ จงพัฒนาตัวเองทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ ท้าทายตัวเองนะคะทำดูเหมือนแบบโหมันใหญ่มากเลยเหมือนเราจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะ ดีค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ จงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินตัว เพื่อให้คุณรู้ว่าศักยภาพของคุณไปถึงค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสร้าง personal branding นะคะขอลองมาติดตามนะคะเพจของอาจารย์เปิ้ลรวมถึงคอร์สเรียนออนไลน์หรือว่าคอร์สเรียนเจอตัว coaching เนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ ที่ทำให้คุณนั้นได้เจอทางลัดในการสร้างตัวตนเป็นซุปตาร์ค่ะ เป็นคนที่มีตัวตน และทำให้ปริมาณทรัพยากร เงินทองชื่อเสียงนั้นหลั่งไหลมาหาเราค่ะ เมื่อคนรู้จักตัวตนของคุณ เมื่อคนเข้าใจตัวตนของคุณ เมื่อคุณเป็นคนที่สร้างประโยชน์ให้โลก คุณจะจับตังเท่าไหร่ก็ได้ มีอะไรก็ได้นะคะ แล้วคุณก็สามารถทำบุญก็ได้ คุณจะกลายเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค่ะ นี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆของอาจารย์เปิ้ลนะคะหนึ่งคำชี้ชะตา ตัดสินใจนะคะเป็นคนที่มีตัวตน personal branding ซะแล้วคุณจะขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันนี้ค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ คุณเกิดมาพร้อมกับผู้ที่มีบุญมากวาสนาดีค่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะที่สำคัญที่สุด คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง และเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จค่ะ ความสุขนะคะคือความสำเร็จ เพราะฉะนั้นมีความสุขกับตัวตนของเรา แล้วความสำเร็จสิ่งต่างๆ ที่ปรารถนามากมายก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาชีวิตเราค่ะ